อันนี้เป็นเรื่องทางเทคนิคหน่อยก็คือตัวอะแดปเตอร์เบรกมันจะเขียนตัวอะแดปเตอร์เบรกเนี่ยดิสเบรกมันจะเขียนไว้ว่า F สองศูนย์สาม R หนึ่งร้อยแปดสิบ หมายถึงว่า หน้าสำหรับจานดิส สองร้อยสามมิลหลังสำหรับจานดิสหนึ่งร้อยแปดสิบมิล ความหมายที่ถามมาคือคือเราจะใส่หน้าสองศูนย์สามและหลังหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมต่อแบบกลางๆคือโดยทั่วไปก็คือตามสเปคครับแต่อันนี้มันมันก็คือโดยทั่วไปแต่ยุคใหม่มันจะมีแบบนี้ครับเราต้องดูที่ตัวเฟรมและและโช้คก่อนเอาโช้คหน้าก่อน โช้คหน้าเนี่ยถ้าเป็นเมาส์หนึ่งร้อยหกสิบ หมายถึงถ้าเราไม่ใส่อะแดปเตอร์เลยแปะเข้าไปเลยใส่กับจานดิสจานดิสหนึ่งร้อยหกสิบ โช้คบางตัวเป็นเมาส์หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็หมายถึงเอาปั๊มดิสใส่เข้าไปที่ตัวโช้คเลยโดยไม่ต้องลองอะไรเลยมันจะใส่กับดิสหนึ่งร้อยแปดสิบดังนั้นกรณีนี้ ถ้า ถ้าเดิมเราเป็นเมาส์หนึ่งร้อยหกสิบตัวอักษรที่ปั๊มที่อะแดปเตอร์ว่าเป็น F สองศูนย์สาม แสดงว่าเราใส่กับเมาส์หนึ่งร้อยหกสิบ มันจะใส่กับจานดิสสองศูนย์สามถูกต้องครับ แต่ในกรณีที่เราเจอโช้คที่เป็น เมาส์หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่เราอะแดปเตอร์ตัวนี้ไปใส่ มันจะต้องใส่กับจานดิสสองร้อยยี่สิบ ก็คือวิธี ง่ายๆคือวิธีดูง่ายๆให้ดูสเปค บวกของมันหรือเดี๋ยวนี้ อะแดปเตอร์หลายรุ่นก็จะใช้เป็นบวกก็คือบวกยี่สิบมิลบวกสี่สิบมิลก็เขียนมาเลยบวกยี่สิบบวกสี่สิบแสดงว่า ถ้าเราเดิมเป็นเมาส์หนึ่งร้อยหกสิบเราซื้อ บวกยี่สิบมาใส่เราก็ใส่กับจานดิสหนึ่งร้อยแปดสิบหรือถ้าซื้อบวกบวกสี่สิบถ้าเราเมาส์ ร้อย ร้อยหกสิบเราใส่บวกสี่สิบก็ใส่กับจานดิสสองร้อยมิลประมาณนี้ครับประมาณนี้ ไอ้เฟรมเหมือนกันเฟรมเนี่ยเดี๋ยวนี้มีตั้งแต่เมาส์ห้านิ้วหรือเมาส์หนึ่งร้อยสี่สิบเมาส์หกนิ้ว หรือหนึ่งร้อยหกสิบเมาส์เจ็ดนิ้วก็มี หรือหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือไม่ต้องลองอะแดปเตอร์ก็ใส่กับจานหนึ่งร้อยแปดสิบเลยเพราะฉะนั้นการเลือกอะแดปเตอร์ก็ต้องรู้ธรรมชาติของมันด้วยครับว่าอะแดปเตอร์เนี่ยมันบวกเท่าไหร่แล้วเราไปใช้ ประมาณนี้ครับ